ทุกคนครับสำหรับคมบันเทิงคลิปนี้นะฮะบอกเลยครับว่าแฟนเพลงนั้นห่วงอย่างหนักครับผมหลังจากที่นักร้องรายการดังบีสดวลเพลงชิงทุนเกิดอุบัติเหตุซิ่งเบนซ์ลุยฝนพุ่งลงคลองเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาครับบริเวณซอยวัดคู่สร้างตำบลในคลองปากปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนั่นเองครับโดยมีข้อมูลจากอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงจุดพระสมุทรเจดีย์เล่าครับว่าตนนั้นได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุกู้ชีพปราการว่ามีอุบัติเหตุรถเก๋งตกลงไปในคลองภายในซอยวัดคู่สร้างจึงรีบมาตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบรถเก๋งยี่ห้อเบนซ์จมอยู่ในน้ำส่วนคนขับนั้นอยู่ในอาการตกใจตัวเปียกปอนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสืบทราบว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งบีสดวลเพลงชิงทุนที่อยู่ในอาการตกใจนั่นเองครับซึ่งตามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะหนุ่มบีสนั้นนะฮะเปิดเผยครับว่าตนนั้นขับรถมาจากวัดคู่สร้างเพื่อมุ่งหน้าออกปากซอยถนนสุขสวัสดิ์เพื่อจะกลับบ้านพักแถวพระสมุทรเจดีย์ช่วงขณะนั้นนะครับก็มีฝนตกหนัก ตนขับรถเพื่อจะแซงรถคันข้างหน้าแต่รถเกิดเสียหลักพุ่งเข้าไปในคลองข้างทางก่อนที่รถนั้นจะจมลงไปทั้งคันตนได้เปิดกระจกส่วนประตูก็ดีดเปิดเองโดยที่ตนนั้นไม่ได้ทำอะไรคาดว่าน่าจะเป็นระบบของตัวรถจากนั้นตนจึงพยายามออกมาจากตัวรถโดยทันทีพอออกมาได้ก็มีชาวบ้านแถวนั้นวิ่งเข้ามาช่วยให้ตนนั้นขึ้นมาอยู่บนสะพานอย่างปลอดภัยเป็นอีกเรื่องที่คมบันเทิงนั้นหยิบมาบอกให้การเป็นอุทาหรณ์สำหรับการใช้รถใช้ถนนนอกจากเรื่องความเร็วแล้วถ้าเจอฝนตกก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มขึ้นเพราะไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ร้ายแรงกว่านี้ก็เป็นไปได้ตามคำโบราณที่ว่าถือว่าฟาดเคราะห์กันแล้วกันนะจ๊ะหนุ่มบีส ขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ